ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพามาอัปเดตอาการของวัวนะครับ ดูว่าเขาท้องเข้าสู่เดือนที่ห้าแล้วนะครับ เขาจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็คือวัวตัวความหวังของคอกเรานะครับ วัวตัวนี้เป็นท้องที่สามนะครับ โดยในรอบนี้นะครับ เราได้ใส่เจ้าสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับ วัวพ่อพันธุ์ดังแห่งเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ให้เป็นพ่อพันธุ์ในท้องของวัวตัวนี้นะครับ ซึ่งวัวตัวนี้นะครับ มีลักษณะโบ๊ทนะครับ ที่มาดีนะครับ ส่งลูกสวยนะครับ ส่งลูกสวยมากนะครับ เพราะเคยเห็นลูกมาแล้วสองตัวนะครับ ส่วนความสูงของวัวตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกนะครับ ประกันกันไว้ก่อนแค่นี้นะครับ เราจะบำรุงไปเรื่อยๆนะครับ จนใกล้จะคลอดเราถึงจะลดอาหารลงนะครับ ไม่ให้ไม่ให้เขาอ้วนเกินไปนะครับ นี่นะครับ ดูวัวครับ ดูลักษณะการยืนครับ ดูเขามีความสุขมากเลยนะครับ กับการเขาได้กินวันนี้ได้กินกอกล้วยนะครับ เรามาบำรุงนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลเขาเป็นพิเศษนะครับ นี่ครับ ดูครับ กินอย่างอร่อยอร่อยนะครับ กินตัวคนเดียวส่วนเพื่อนตัวอื่นไม่ได้กินเลยนะครับ ครับ แล้วเราจะมาคอยอัปเดตลักษณะเขานะครับ กับการอุ้มท้องไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไง และมาลุ้นกันว่ารอบนี้จะได้ลูกตัวผู้หรือตัวเมียครับ ขอบคุณครับ